สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมรับฟังนะครับ สิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไข และก็เพิ่มเติมนะในเจ้า D-MAX เอ่อรุ่น Minor Change ก็แล้วกันนะรุ่นใหม่นะ ต่อจากนี้นะ ก็จะมีสิ่งไหนที่เราอยากให้ปรับปรุงแก้ไข และก็เพิ่มเติมกันบ้าง จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะรู้เรื่องรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็ หลังจากที่เราใช้งานเจ้า D-MAX มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี เต็มแล้วนะนี่เจ้านี้นะ เป็นตัว สองพันยี่สิบ นะ ก็รู้สึกว่าได้ยินข่าวแว่วๆมานะเขาจะมีการปรับอุปกรณ์นะให้กับเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบสอง มั้งนะปลายปีนี้นะ รู้สึกว่านะถ้าไม่ติดโควิดอะไรนะก็อาจจะได้เห็นตัวปรับอุปกรณ์นะในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบสอง นะก็เราก็จะมาพูดถึงว่าเออสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุง แก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมนะในตัว สองพันยี่สิบสอง นะผม เเรียกเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วกันนะ ถ้า minor change เนี่ยมันคงจะยังนะยังไม่ไม่ minor change อยู่ นะเพราะว่ารถมันยังใหม่นะก็น่าจะเป็นการปรับอุปกรณ์แหละเอ้า แล้วก็มาเริ่มกันที่ผมจะไล่ไปตั้งแต่ภายนอก นะภายในเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างไปเลยนะว่าสิ่งไหนที่ ควรปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมยังไงโอเคภายนอกมาเริ่มที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ครับภายนอกเนี่ยแทบจะเอ่อไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วมั้งนะ มันสวยจบแล้วนะโคตรสวยเลยนะส่วนตัวผมมองว่ามันสวยกว่า MU-X ซะอีกนะ MU-X เนี่ยมันดูแปลกๆเนี่ยมันขัดตาไงไม่รู้เหมือนกันนะก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมชอบหน้าของ D-MAX มากกว่า นะก็ภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยนะนี่ ภายนอกเนี่ยไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยก็ได้นะ ดูรอบๆก่อนนะเราจะไล่เป็นจุดๆไปว่าสิ่งไหนที่ควรปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม นะก็ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องอีกแล้วเช่นเคยนะครับสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขนะนี่หันมาด้านท้ายนะครับก็ เอ่อ กันชนแล้วกันนะอยากให้มี <laughs> อยากให้มันแยกออกมาได้นะ ให้มันถอดแยกออกมาได้เหมือนรุ่นก่อนๆนะเพราะว่าเอ่อกรณีที่เราจะใส่กันชนเอ่อเหล็กออฟโรดอะไรพวกนี้นะมันมันใส่ยากนะมันหาของใส่ยากนะแล้วก็ถอดยากด้วย นะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงแก้ไขนะแต่ว่าแบบนี้ก็สวยดีนะ แต่ผมมองว่าก็ถ้าอนาคตนะอยากใส่กันชนเหล็กเนี่ยมันน่าจะ น่าจะ ปรับปรุงนะให้มันแยกชิ้นดีกว่านะอย่าติดกับบอดี้รถเลย นะครับ ภายนอก ก็ ไม่ค่อยมีนะภายนอกเนี่ยมันสวยจบอยู่แล้วนะครับก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเจ้า ตัวปัดน้ำฝนนะครับ เนี่ยไม่รู้ก็ทำมาทำไมนะนี่ให้ติดตรงนี้นะ มึงเว้าหลบก็ได้นะ ต้องยงต้องยกให้มันยุ่งยากนะมันมันมันยุ่งยากไหมก็ไม่นะแต่ว่ามัน มันอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันออกแบบเออมันเหมือนรถเก๋งของมาสด้าสามนะ ได้อิทธิพลมานะ ก็ ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าการปัดเนี่ยมันคล้ายๆฟอร์ดเลยนะไอ้ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยมันมันคลืดๆนะ มันเหมือนกับมันกดแค่ตรงนี้นะครับ นี่อยากให้ปรับปรุงเลยนะกรณีที่ฝนตกเนี่ย มัน มันกดเฉพาะบริเวณนี้นะแล้วมันทำให้มันสะบัดนะไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะของฟอร์ดก็เป็นเหมือนกันนะรีโวไม่เป็นนะไป เมื่อเราปัดน้ำฝนเนี่ยมันจะ สะบัดสะบัดนะบริเวณ บริเวณตรงนี้นะครับนี่นี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงปลายปลายนะตรงกลางเนี่ยมันมี แรงกดมันก็เลยไม่ค่อยสะบัดนะสะบัดตรงปลายทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็ก็อยากให้ปรับปรุง นะให้มันก้านมันเนี่ย มีแรงกดกดทั่วถึงนะเหมือนของเจ้ารีโวเนี่ย มันก็จะไม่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 สะดุดไม่เป็นคลื่นคลื่นอะไรพวกนี้นะ <laughs> เออ ก็ภายนอกก็ประมาณนี้กันนะสิ่งที่อยากให้ปรับปรุง นะครับ โอเคเราก็มาดูภายในกันบ้างนะว่าสิ่งไหนที่เราอยากให้ปรับปรุง แก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมนะอันดับแรกเลยนะก็คือนี่กุญแจนะครับ เอ่อ <laughs> กุญแจเนี่ยควรที่จะพับได้มั้งนะเอ่อรีโวตอนเดียวเนี่ยมันยังพับได้เลยนะนี่ D-MAX สี่ประตูนะเนี่ย มันให้แบบนี้มานะแล้วก็ถ้าจะเป็นรุ่น แซด พี ขึ้นไปนะครับก็จะได้เป็นแบบ push start เลยนะ smart key นะแต่ก็ อยากให้พับได้นะก็ก็ให้มาก็ก็ดีนะในรุ่น Minor Change นะหรือว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะ หรือถ้าไม่ให้ก็ก็เรื่องของคุณนะ <laughs> มันเป็นการลดต้นทุนชั้นดีเลย นะแต่รีโวเนี่ยเขาพับได้นะก็อยากให้พับได้นะนี่ข้อแรกเลย ไม่ เราต้องหันพวงมาลัยก่อนนะเพื่อความเท่ นะก็กุญแจนะก็อยากให้เป็นแบบพับได้นะครับในรุ่นกลางแล้วก็ล่างลงมานะครับ ข้อต่อไปนะที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะก็คือ <laughs> แอร์อีกแล้ว นะในตัว สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องเอ่อช่องแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ความแรงของแอร์ด้วยนะครับ เอ่อคอมแอร์อะไรสักอย่างเนี่ยปรับให้มันเอ่อเย็นขึ้นแรงขึ้นสักหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ย ทำให้มันใหญ่ ใหญ่เต็มไปเลยก็ได้นะครับนี่ช่องแอร์นะครับนี่มันมีเล็กนิดเดียวเองกระจายความเย็นก็ไม่ได้นะกรณีที่เรา เอาขวดนี่ผมสมมุติแล้วกันนะเป็นขวด กาแฟนะหรือว่ากาแฟเย็นเนี่ยมาใส่เนี่ยไม่จ้ามันปิดหมดเลยนะแอร์ แอร์มันไม่มีทางเล็ดลอดเข้ามาให้เราเย็นเลยนะครับก็คือถ้าตั้งไอ้นี้นะมันก็ สมมุติว่าเป็นแก้วกาแฟแล้วกันนะมันก็ปิดช่องแอร์เลยนะความเย็นก็ส่ง ไม่ทั่วถึงนะ ก็อยากให้ปรับ ให้มันช่องแอร์เต็มนะแล้วก็แอร์เย็นขึ้นแรงขึ้นกว่านี้นะครับ ไอ้เรื่องความเงียบของพัดลมแอร์เนี่ยมันมันเงียบอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเปิดเบอร์สามเนี่ย ได้ตลอดเลยนะครับโดยที่มันไม่ดังรบกวนเหมือนของ Ford เหมือนของ Revo นะครับ นะแต่ว่าแอร์เบาไปนะ ก็ดราม่าเยอะซะเหลือเกินนะคลิปที่มีปัญหาเจ้า D-MAX เนี่ย ปัญหาที่เจอนะแม่เจ้าเราบอกปัญหาที่พบเจอนะบางคนไม่เจอนะแต่ว่าก็มาคอมเมนต์นะคือจะตายแทน D-MAX ให้ได้กันเลยทีเดียวเชียวนะก็ ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะก็จ้างแม่งไปนะโอเค นะภายในก็มีกุญแจนะใหญ่ครับได้แล้วก็ช่องแอร์นะปรับให้ใหญ่ขึ้นเย็นขึ้นนะ อะไรอีกล่ะ อืมภายในก็ เกียร์เกียร์เดี๋ยวไว้หัวข้ออื่นดีกว่าหัวข้อถัดไปแล้วกันนะภายในก็ ไม่เยอะนะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะนี่บุนุ่มก็มีมาให้นะตัวใหม่ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นในพวกบุเนี่ยก็บุมาก็ดีนะไม่บุก็ได้นะครับ ก็ตอนหลังมาดูกันบ้างว่าเราอยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรบ้าง นะก็อะไรดีล่ะ หนังเหรอเป็นเบาะหนังก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่า ไอ้รูพวกนี้สิมันเป็นปัญหานะมันทำความสะอาดโคตรยากซะเหลือเกินนี่ รูพวกนี้นะ มันมันมีมาให้ก็ดีนะแต่ว่า ทำไมในเจ้า บี ที ห้าสิบ Pro ตัวเก่าเนี่ยมันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำความสะอาดมะนะแต่ตัว D-MAX เนี่ยมันมัน พวกเศษ เอ่อดินหรือว่าเศษฝุ่นอะไรพวกนี้นะ มันชอบเข้าไปอยู่นะตามร่องเนี่ยดูนะมันทำความสะอาดยากนะ บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยมันก็เป็นรูนะแต่ทำไมมันทำความสะอาดง่ายกว่าเจ้า D-MAX เนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะเออก็อยากให้ปรับปรุงนะเออเจาะรูห่างๆก็ได้มั้ง หรือว่ารูมันถี่ไป ทำความสะอาดยากชะมัดเลยนะดูดบางทีก็ดูดฝุ่นไม่ขึ้นนะนี่ นี่ก็ปัญหาที่เราพบเจอ นะแล้วก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขในรุ่น ใหม่ นะครับ ก็มันน่าจะหมดแล้วมั้งนะภายในเนี่ย หรือว่าเราควรที่จะพูดเรื่องผ้ายางด้วยนะ ไอ้ผ้ายางเนี่ยให้ดีเนี่ยก็น่าจะมีขอบขึ้นมาหน่อยนะมันทำความสะอาดยากนะกรณีที่ เออเป็น แบบนี้นะนี่มันไม่มีขอบเหมือนจับเจ้าตัว แอล ดี เอ ของเจ้าเจ้าโชเฟอร์หนุ่มนะนี่มันตั้งแบนแบบนี้เลยนะ ทำให้เออพวกเออเศษฝุ่นอะไรพวกนี้ลงที่พรมนะแล้วเราต้องคอยดูดอยู่เรื่อยเลย นะจริงอยู่ว่ามันมี ขายในเอ่อพวกเว็บไซต์พวก Facebook อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถซื้อมาใส่ได้นะแต่ว่า มันน่าจะมีมาให้จากโรงงานเลยนะเราไม่ต้องไปซื้ออีกนะให้เบืองตังค์ <laughs> นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม นะ ในส่วนของภายในนะ นี่น่าจะหมดแล้วมั้งนะ โอเค อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เพิ่งมาเจอฝั่งนี้นะครับช่องนะครับช่องวางของอะไรพวกนี้นะครับ มันน่าจะใหญ่ได้อีกนะ ไอตัวนี้นะน่าจะไว้ตรงอื่นก็ได้มั้งนะไว้ฝั่งนี้ก็ได้มั้งนะ ทำให้ช่องมันใหญ่กว่านี้หน่อย <laughs> นะช่องเก็บของเนี่ยแม่เจ้าเยอะจริงๆนะแต่ว่าเล็กซะเหลือเกินนะนี่ใส่อะไรไม่ได้นะใส่คู่มือก็เต็มแล้วนะ บางคนก็บอกว่ามาใส่ในช่องนี้สิเออช่องนี้ก็ ก็ได้อยู่นะแต่อยากให้ช่องนี้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ก็เป็นสิ่งที่อยากให้แก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงนะ โอเคภายในก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคต่อไปก็มาถึงเอ่ออะไรล่ะ เครื่องยนต์นะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ โอเคนะก็มาดูเครื่องยนต์นะสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็คือเอ่อพละกำลังนะมันมันน้อยไปนะ นะมันน้อยไปนะผมเห็นในตัวต่างประเทศเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะหกสิบสามแรงม้าบ้างนะแล้วแต่บางประเทศนะแต่บ้านเราเนี่ยได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเองนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมแรงม้ามัน เท่าเดิมนะครับ นะแรงบิดก็สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะต่างประเทศก็สามร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะก็อยากให้ปรับปรุง แก้ไขเพิ่มเติมนะปรับปรุงก็ได้นะไม่ต้องแก้ไขตัวนี้นะ เพิ่มเติมนะเพิ่มพละกำลังให้มันหน่อยนะครับ เอ่อแรงบิดสักสามร้อย กว่าๆนะไม่ต้องถึงสี่ร้อยเหมือนเจ้ารีโวก็ได้นะแต่ถึงสี่ร้อยก็ดีเหมือนกัน นะพละกำลังเนี่ยมันน้อยไปนะตอนออกออกตัวอะไรพวกนี้นะมันค่อนข้างที่จะอืดหนืดเหนียวนิดนึงนะถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะต้องย้ำว่าถ้าเทียบกับกับค่ายอื่น นะก็อยากให้ปรับปรุงให้มันมีพละกำลังที่เพิ่มขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องให้มันแรงกระฉูดกระฉาดอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า มันเป็นเครื่องเล็กนะพันเก้านะ ถึงแม้ว่าเขาจะปรับเป็นจินสองแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังอืดหนืดเหนียวอยู่ นะอืดหนืดเหนียวอยู่ นะก็อยากให้มันแรงกว่านี้สักเล็กน้อยนะสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ต่อไปนะเรื่องเกียร์ นะเรื่องเกียร์เนี่ย สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเลยก็คือนะก็ไปหาอะไรใส่ก็ได้นะเหมือนกับเจ้าดีโวนะให้มันคลอกแคลกอาการคลอกแคลกเนี่ยน้อยลงนะแล้วก็การสั่นเนี่ยน้อยลงนะลดความแข็งลงหน่อยนะเกียร์เนี่ยนะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่งมาสองเนี่ยมันก็จะเข้ายากนิดนึงก็อยากให้ปรับปรุงเรื่อง เอ่อการหลวมของเกียร์นะการ เข้าเกียร์อะไรพวกนี้นะให้มันฟิตกระชับกว่านี้หน่อยนะ เรื่องเกียร์นะเกียร์ออโต้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ โอเคคลิปนี้ ในส่วนของเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรื่องช่วงล่างนะ เอ่อเดิมๆก็แล้วกันนะ ด้านหน้าเนี่ยทำได้ดีแล้วนะ D-Max เนี่ย ทำได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะหน้าเนี่ยควบคุม ได้ดีนะช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยทำได้ดีนะ กระชับนะควบคุมง่ายนะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งซะเหลือเกิน นะโคตรบอโคตรไม่แข็งกันเลยทีเดียวเชียวนะก็อยากให้ปรับปรุง นะในรุ่นใหม่ หรือรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปรับให้มัน เอ่อลดอาการดีดเด้งลงหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้เป็นสี่ประตูนะส่วนมากเขาก็เน้นเอ่อโดยสาร เน้นนั่งเป็นหลักนะครับ แล้วก็ควรที่จะลดความแข็งลงหน่อยนะปรับเซตแหนบใหม่มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับนี่ขนาดเราใส่โช้ค Profender ปรับแปดนะ ด้านหลังก็ก็ยังดีดเด้งอยู่นะครับยังไม่จบนะครับใครซื้อโช้คชุดนี้เนี่ย <laughs> คอมเมนต์กันได้นะใส่ในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบ เนี่ยแล้วไม่จบนะครับคอมเมนต์กันได้นะแม่เจ้าเหมือนเสียตังค์ฟรียังไงไม่รู้ นะแต่ก็ดีดีขึ้นกว่าเดิมน่าดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่ก็ยังไม่จบต้องทำแหนบนะครับก็ตัวใหม่ก็อยากให้ปรับปรุงช่วงล่างด้านหลังเป็นหลักเลยนะด้านหน้าไม่ต้องแล้วด้านหน้าค่อนข้างที่จะดีแล้ว ก็ด้านหลังเป็นหลักนะครับ โอเคนะไปหมดแล้วมั้งภายนอกภายใน เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ พวงมาลัยก็ไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมาสรุปนะสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบ นะครับก็คือภายนอกเนี่ยกันชนก็อยากให้เออแยกออกจากตัวบอดี้ นะแต่ก็ไม่แยกก็ได้แล้วแต่คุณนะมันเรื่องของ เอ่อค่ายรถนะเราก็ได้แค่พูดแบบนี้ไปเสนอไป <laughs> นะหวังว่าเขาคงจะเห็นนะว่าจากการใช้งานจริงนะต่อไปก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะควรที่จะ เอ่อ มีตัวกดที่ดีกว่านี้นะ ตัวกดบ้านเนี่ยก้านปัดน้ำฝนนะมัน ค่อนข้างที่จะสะบัดนะ ถ้า กระจกมันไม่ได้ความความสะอาดอะไรดีด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งสะบัดไปใหญ่เลยตัวนี้นะสะบัดตรงบริเวณขอบนะทั้งสองฝั่งเลย นะก็อยากให้ปรับปรุง นะภายนอกภายนอกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากต่อไปภายใน ภายในก็เรื่องแอร์เป็นหลักเลยนะให้มันเย็นกว่านี้หน่อยนะลมแอร์ให้มันแรงกว่านี้หน่อยนะช่องแอร์ให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย นะแล้วก็เจ้าพวกหนังอะไรพวกนี้นะก็ น่าจะเจาะรูใหม่ <laughs> นะปรับปรุงให้มันทำความสะอาดได้ง่ายกว่านี้สักหน่อยก็จะดี นะ แล้วก็กุญแจด้วยกุญแจควรที่จะพับได้นะ สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงแล้วก็ช่องเก็บของอะไรพวกนี้นะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมสักหน่อยก็ได้นะ จะลดต้นทุนไปไหนเนี่ย โอเคภายในก็ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็ ปรับปรุงให้พละกำลังเพิ่มขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะออกตัวให้มันง่ายกว่านี้หน่อยนะให้ให้ไม่ไม่หนืดเหนียวแบบนี้นะ ให้มันออกตัวได้ดีขึ้นสักเล็กน้อยมันก็จะดี นะครับ นี่สรุปแล้วนะ ต่อไปเรื่องเกียร์ก็ลด ให้ปรับเรื่องอาการสั่นนะ shift feeling นะให้มันกระชับให้มันแน่นกว่านี้นะ นะให้เหมือนโตโยต้าก็พอนะไม่ต้องเหมือนฟอร์ดก็ได้นะฟอร์ดเนี่ยมันเทพไปแล้วนะเรื่องเกียร์เนี่ย นะก็ปรับนิดนึงนะปรับให้แน่นหนึบนิดนึง ให้แน่นฟิตนิดนึงนะเรื่องเกียร์เกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้เราไม่ว่ากัน ต่อไปเกียร์แล้วช่วงล่างช่วงล่างก็ด้านหลังนะ ด้านหลังก็ควรที่จะปรับลดความแข็งลงหน่อยนะลดสักเล็กน้อยนะ รู้เลยนะครับว่าไอ้แหนบสามแผ่นเนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนนะ แต่ว่ามันก็มีวิธีปรับนะให้มันนุ่มขึ้นนะ นะ ก็ก็ลองปรับดูนะรุ่นใหม่นะที่พูดพูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่รู้เขาจะปรับหรือเปล่านะแต่ก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ สิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมใน D-MAX ตัวใหม่นะหรือว่าตัว สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงเนี่ย ไม่รู้เขาจะได้ปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่านะ มันก็เรื่องของเรานะเราก็ได้แต่พูดนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม